เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับ คู่ต่อไปที่จะขึ้นมาทำให้ทุกๆคน ที่นี่และอยู่ที่บ้าน ฟินกับ เสียงร้องทรงพลังของเขานะครับ หนุ่ม อาร์ แอนด์ บี จากทีมฝากรักคนนี้ ถังเบียร์ วี ยี่สิบ ครับ เขาจะมาเจอกับฝันและไฟฟลุก วี สาม ในเพลงของรุ่นพี่ต้น เอ เอฟ แปด เพลงจักรวาลครับ
อีกนานเท่าไรที่ฉันต้องทนเฝ้ารอ กว่าจักรวาลจะพาให้ฉันพบเธอ
ใครอีกคนที่เป็นคู่กัน หนึ่งคนสำคัญโน ที่ชีวิตรอคอยอยู่ไหน
ในจักรวาลแห่งนี้ ฉันล่องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพันเพื่อตามสอหาเธอ
อยู่ไหน ใต้ฟ้าตรงที่ใด ในบรรดาผู้คนหมื่นพันรอบรอบกายขอแค่ใครสักคน
คนเดียวในจักรวาล
ในจักรวาลแห่งนี้ ฉันล่องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพันเพื่อตามสอหา เธอ
อยู่ไหน ใต้ฟ้าตรงที่ใด ในบรรดาผู้คนหมื่นพันรอบรอบกายใครคนนั้นคือเธอ
คนเดียวในจักรวาล โอ้ โอ้ โอ้